ระเบิดปรมาณูเนี่ยนะหลายๆลูกนะที่มนุษย์สามารถสร้างได้เนี่ยอาจจะทำลายโลกหรือดวงจันทร์ได้ใช่ไหม นะถ้าเกิดมนุษย์พยายามจะทำลายโลกทำลายดวงจันทร์ทำลายจักรวาลเนี่ย แต่ ด้วยกำลังของระเบิดปรมาณูเนี่ย ก็ยังไม่มีพลังเท่ากับมรรคจิตนะที่สามารถทำลายสังสารวัฏได้เพราะการทำลายโลกเนี่ย นะมันทำลายไปเนี่ยมันไม่ได้ทำลายจริงๆมันไม่สามารถที่จะดับการเวียนว่ายตายเกิดของเหล่าสัตว์ทั้งหลายได้ นะ นะสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยไม่มีทางที่จะเหมือนไม่มีโลก ไม่มีวัตถุเนี่ยมันไม่ไม่เกี่ยวเลยนะเพราะมันเป็นเรื่องของนามธรรมนะมันเป็นเรื่องของสภาวะธรรมมันเป็นเรื่องของกรรมของวิบากเป็นเรื่องของกิเลส นะงั้นให้เราเข้าใจเลยว่า กำลังของมรรคจิตเท่านั้นนะที่เกิดจากการที่เราเดินสิกขาสาม นะมีความเข้าใจใน อริยสัจสี่ได้แจ้งแล้วเนี่ยด้วยกำลังเนี่ยถ้าเกิดเกิดมรรคประหารขึ้นทีเดียวเท่านั้นเนี่ยจิตนั้นเนี่ยสามารถนะถ้าเป็นโสดาปัตติมรรคเนี่ยสามารถทำลายตัวกิเลสหรือตัว จิตที่เป็นอกุศลของเราเนี่ยอย่างเบื้องต้นเนี่ยก็จะสามารถทำลายอะไร ทำลายตัววิจิกิจฉาที่ลังเลสงสัยในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือวิธีการปฏิบัตินะที่เป็นปฏิจจสมุปบาทอะไรต่างๆเป็นต้นเราจะไม่มีความลังเลสงสัยอีกแล้วเราจะมีความมั่นใจมั่นคง ประดุจก็เรียกได้ว่าเนี่ยคือระดับของพระโสดาบันที่ไม่ ไม่ถอยกลับแล้วเป็นผู้แน่แน่แท้ที่จะก้าวต่อไปจนเป็นพระสกทาคามีที่กิเลสทั้งหลายเบาบางลงนะจนกระทั่งไปเป็นพระอนาคามีที่ไม่มีตัว ราคะไม่มีโทสะแล้ว หรือจะเป็นที่สุดจนเป็นพระอรหันต์ที่หมดทั้งอวิชชาตัณหา ทั้งตัวโลภะโทสะและก็โมหะทั้งหมด งั้นตัวมรรคจิตเนี่ยถ้าเกิดทำลายได้แล้วเนี่ยก็คือจบนะอย่างพระโสดาบันก็ พอเราเข้าใจตัววิจิกิจฉาไม่มีที่สำคัญที่สุดก็คือทำลายตัว มิจฉาทิฏฐิ ที่ทำให้เราเนี่ยเห็นผิดเป็นคนสัตว์ ต่างๆเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นอีกตัวตัวนั้นเลยที่เป็นตัวเจตสิกที่เกิดร่วมกับตัวโลภะที่ทำให้เรามีทิฏฐิยึดความเป็นตัวมีตัวมีตนขึ้นมานะอย่างแบบไม่ต้องมาพิจารณา นะ แล้วก็คำว่าโลกุตตรมรรคเนี่ย จะไม่เสื่อมอันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งนะถ้าเกิดเราเนี่ยทำฌานได้นะเป็นหรือโลกียมรรคหรือเป็นวิปัสสนาญาณหรือในระดับที่เราเนี่ยมีความเลื่อมใสศรัทธาเนี่ยมันมีขึ้นมีลง นะมันมีความลังเลสงสัยอยู่นั่นแหละ เหมือนเราจะบอกว่าเราไม่ลังเลสงสัยแต่ลึกๆแล้วบางทีเราก็ไม่เชื่อมั่นจริงๆนะตราบใดที่เรายังไม่เห็นธรรมตามความเป็นจริงในระดับตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเราก็จะไม่เที่ยงแท้ในการที่จะ ปลอดจากอบายภูมิเราก็ยังมีโอกาสที่จะทำบาปแล้วก็มีโอกาสที่บาปในอดีตของเราเนี่ยจะมาส่งผลเป็นปัจจัยให้เราเนี่ยลงไปในอบายภูมิได้อยู่นะ งั้นให้เรารู้เลยว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไม่อยากจะเสื่อมแล้วก็ไม่อยากจะเสื่อมจากพระศาสนาจริงๆเนี่ยต้องทำให้ได้ในระดับของ เกิดมรรคจิตแล้วก็เป็นพระโสดาบันขึ้นไป นะอันนี้คือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นเนี่ย เขาเรียกว่าไม่ให้กิเลสนี่มันเกิดอีกเลยไม่ใช่ต้องเกิด ความโลภความโกรธ ต้องเกิดจิตที่มัน ไม่พอใจขึ้นมาแล้วก็ต้องมาทำใจมันจะไม่มีอีกแล้วนะถึงแม้ว่าเราจะเจอรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยเจอโลกธรรมทั้งหลายเนี่ยที่มันแปรเปลี่ยนไปเนี่ย เราจะไม่มาสะดุ้งสะเทือนจิตเราก็จะวางเฉยเป็นอุเบกขามันจะไม่เกิดจิตที่มันเป็นประกอบด้วยอกุศลขึ้น โดยที่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องไปยับยั้งไม่ต้องไปพิจารณาเพื่อที่จะให้มันคลายไม่ต้องมาน้อมเข้าสู่ อารมณ์ของสมถะเพื่อป้องกันนะถ้าเกิดเราเป็นระดับนั้นนะงั้นเรียกได้ว่าถ้าเกิดเราอยากจะเป็นผู้ที่ไม่เกิดความรู้สึก ที่มีคนบอกว่าจะไร้เศร้าได้ยังไงนะจะหมดความโศกได้ยังไงอโศกังนะวิริชังเขมังเนี่ยก็ต้องทำให้เกิดมรรคจิตให้ได้